ตอนนี้ผมจะพาพี่น้อง มาเบิง วิธีการขั้นตอนในการต่ออุปกรณ์ น้ำหยดนะครับที่เกี่ยวข้องว่ามันมีอิหยัง ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อจะให้พี่น้องที่บ่เคยได้ซื้อมาเฮ็ด ได้ซื้อมาทำได้รู้จัก เพื่อว่าจะง่ายในการตัดสินใจง่ายในการไปซื้อต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นวาล์วนะครับ นี่คือวาล์ว 6อันนี้ของผมใส่วาล์ว4หนนะครับ ที่แยก จากเมี่ยนลักที่ใส่ในแปลงของผมแล้วก็ สิไปจ่ายใน ชุดน้ำหยดแต่ละโซนนะครับวาล์ว4หน แล้วก็มี อันนี้เป็น หัวน้ำหยดครับที่สามารถปรับได้ครับ มีน้ำออกสองด้านครับ หมุนขวากับน้ำก็สิไหลคอยครับถ้าหมุนซ้าย หมุนค่ายน้ำก็สิปรุงแห้งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก หัวหยดอีก ลักษณะหนึ่งครับ มันก็จะมีรูปแบบอันนี้หยด หูเดียวครับมีหูเดียว ขันหมุนบังคับ หมุนขวาก็จะไหลคอยหมุนซ้ายค่ายออกก็จะไหลแห้งนะครับ อันนี้ก็ท่อน้ำที่ผมใส่ในแปลงครับ ของผมใส่ ท่อ20 มิลครับเส้นผ่าศูนย์กลางพอ มันจะมีท่อหน่อยกว่านั้นก็มีครับ16 มิลก็มีหน่อยกว่า16 มิลก็มีก็แล้วแต่พี่น้อง ที่เอาไปเลือกใส่นะครับแต่ใส่น้ำละใส่ จุดน้ำหยดหลายก็จำเป็นต้องใส่ท่อนี้นะครับ สำหรับผมใส่อยู่แปลงผมใส่20 มิลนะครับ ท่อนี่ ขดม้วนหนึ่งมีความยาว200 เมตรครับผมซื้อมา550 บาทครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ข้อต่อเป็น3ทางนะครับ ตรงมานี้ปึ๊บพี่น้องนี่เดี๋ยวแต่พี่น้องที่แยกออกไปครับทางซ้ายทางขวา จุดเดที่มันเป็นจุดที่พี่น้องต้องแยกนี่คือเป็นข้อต่อ3ทางครับ อันนี้เป็นข้อต่อตรงครับสำหรับพี่น้องที่สายเดินไปแล้วมันสุดพี่น้องอยากต่ออีกนะครับ ต่อตรงครับ ครับลักษณะอุปกรณ์ครับ อันนี้เป็นข้อต่อ ตัว L นะครับ เพื่อแยก มากกับ มาตรงมากกับสิเลี้ยวไว้ทางขวาหรือทางซ้าย นะครับ อันนี้คือข้อต่อตัว L ครับ อันนี้เป็น ตัวเจาะรูครับเจาะหูสำหรับ สิเสียบ จุก น้ำหยดเขานะครับมันจะมีอันนี้ ราคา80 บาทครับตัวนี้ ครับลักษณะมัน หน้าตาเป็นสีครับ อันนี้มันสิ เป็นกระบอกโกนมากเลยครับเนาะมันสิคมอยู่นี่นะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยหมุนนิดนึงมันสิขาดมันสิสอดปึ๊ด สอดแล้วก็จะมีขี้สายยางที่มันขาดอยู่ในหัน ดันตัวนี้ครับ เขาจะมีตัวดันขี้ตัวนั้นออกมาปึ๊บ สามารถไปจ่อหูไม้ได้ครับขันบ่ดันมากก็จะค่าอยู่ในหูนี่เวลาเขาจ่อมันก็จะ จ่อเขาบ่ได้มันจะค่าขี้เก่าอยู่ในหันครับเราต้อง สุกตัวนี้เพื่อดันออกมาดันทิ่มไปครับ สุกไปแล้วมันก็จะ หดลงไปเก่าพอมีสปริงดันครับอันนี้เขาก็จะ จ่อแล้วก็ดันออกอย่างนี้นะครับเนาะ นี่นะครับคือ อุปกรณ์ที่เกี่ยวของ ในการ เช็ดน้ำหยดนะครับต่อไปผมก็จะประกอบให้พี่น้องได้ เบิ่ง ตามลำดับขั้นตอนนะครับ นี่ครับผมก็จะเอาสมมติว่า เสียบมาแล้วนะครับเนาะของผมนี่ก็ ผมก็จะจ่อครับ จ่อปุ๊บ จ่อง่ายครับได้แล้วครับ จะบีบออก ครับ เสียบเขาเลยครับจุกน้ำหยดเสียบเขาเลย ครับผมเรียบร้อยครับดันออก ครับ ขี่มันตัวน้อยๆครับขี่ที่เป็น ขี่พลาสติกครับ เสียบเขาเลยครับ อันนี้ใส่3นะครับเนาะ สมมตินะครับเนาะ ใส่3จุก ลองเบิ่ง บานนี้ผมสิ แยกเป็น3ทางนะครับ ต้องซุบลึกครับเพราะแต่ว่าเวลาพี่น้องไปประกอบพี่น้องก็ซุบให้ลึกเพื่อว่า ความแข็งแรงความ อยู่ทนก็จะเกิดขึ้นแต่ผมเฮ็ดเพื่อสาธิตพี่น้องผู้ที่บ่เคยเฮ็ดไปรู้จักนะครับเพื่อ จะง่ายต่อการตัดสินใจในการใส่ ในการไปซื้ออุปกรณ์นะครับ ก็สิไปทางซ้ายครับ อันนี้ไปทางขวานะครับ โดยประมาณนะครับสำหรับปลายท่อผม สิพับไว้นะครับพับสายยาง รัดน้ำไว้นะครับ แล้วก็หายังเคี่ยนไว้นะครับหายังมัดไว้เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องแป๊บนึงครับ พอดีมีฟาง ครับก็จะฟางมัดไว้ สาธิตครับเล็กๆน้อยๆครับเพื่อเป็น เกร็ดความรู้สำหรับผู้ที่บ่เคยเฮ็ดนะครับ ก็สิง่ายในการ ตัดสินใจไปเฮ็ดต่อไปครับ เฮ็ดไปเพื่อ สะดวกกับพี่น้องผู้ที่บ่เคยนะครับเนาะ อันนี้ก็สิพับไว้คือกันครับ พับปลายสายไว้ครับผมนี่ จริงๆมันก็อาจจะมีจุก ปิดนะครับผมก็บ่ได้ซื้อมาแต่ผมใส่อุปกรณ์ใส่เชือกใส่สายไฟ มัดไว้นะครับ ทางนี้ผมสิ สมมติเป็นหัว จุกหัวยศอีกแบบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อันออกครับ ปึ๊บ จุกอีกชนิดหนึ่งครับ ว่ามันทำงานแตกต่างกันจังเลยก็ให้พี่น้องได้ พิจารณาแล้วก็ ไปซื้อมาใส่ตามความ ประสงค์ของพี่น้องต่อไปอันนี้ผมก็ สาธิตให้พี่น้องเห็น ครับ ต่อแล้วนะครับ โอเคผมต่อเรียบร้อย อันนี้ก็จะ ต่อเขาว่าว ครับ ตัวนี้ว่าว สีหนนี่ตัวละ20 กว่าบาทครับตัวนี้ ลืมบอกราคาตัวนี้ จุกน้ำหยดนี่ตัวละ2 บาทครับ2 บาทเมื่อกี้ตังครับ2 บาท 10 กว่าสตางค์นะครับถูกๆครับตัวนี้คือกันครับตัวละ2 บาท ครับ อันนี้20 กว่าบาทครับ ต่อนะครับเนาะ สาธิตพี่น้องอยู่ทงหน้าครับอยู่ห่มเย็นๆอยู่แปลงผมนี่แหละ อันนี้เป็นท่อที่ผมได้ต่อมาแล้วครับเป็นท่อน้ำเพื่อว่าสาธิตให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวผมต่อก่อน ฉันจะเปิดน้ำครับ นี่ก็ไว้นี่ สาธิตทองจันทร์ น้ำหยดนะครับ ต่อไปผมก็จะเปิดน้ำนะครับ แล้ว ผมจะปิดไปก่อนเดี๋ยวนี่ผมจะโทรศัพท์ผม เดี๋ยวน้ำมันแห้งนะครับ เปิดวาล์วแล้วครับ ครับผม ไหลแล้วครับ พี่น้อง ครับผม นี่นะครับ คือ ปล่อยแห้ง มันก็จะฟง ออก จากออกแห้งสินะครับ สามตัวนี้ครับ พี่น้องมาคอยมาแข้งพี่น้องก็สามารถปรับได้ที่ว่าจุกมันนี่นะครับ เห็นนะครับ ผม ครับ ตดนะครับ กำลังไหล สิทดสอบให้พี่น้องว่าถ้าปรับไม่ควายมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะตั้งกล้องให้ มันโค้งก่อนเดี๋ยวจะถึกน้ำนะครับ ถ่ายทำผู้เดียวครับเพียรผู้เดียว พอสะดวกมาได้ขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งหลาย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันฝุ่งจากจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเห็นให้มันหมุนค่อยๆนะครับก็ให้ ยดค่อยเขาครับคือหมุนขวาเขาครับ หมุนขวาเขาน้ำไปสิ ยดค่อยไปน้ำครับ เอาแล้วนะครับพี่น้อง ก็สิเข้าใจพอสมควร สำหรับ คลิปตัวอย่างในการประกอบน้ำหยดหัวน้ำหยด ที่ผมนำเสนอให้พี่น้องได้รับชม สำหรับผู้ที่บ่เคยเฮ็ด มาก่อนได้ นำไป สืบไปหามาเฮ็ดในแปลงใน พื้นที่เจ้าของครับ สำหรับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่ขอ ยุติ การนำเสนอให้พี่น้อง ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับจังไดก็ขอฝากพี่น้องผู้รับชมเลยติดตาม กดติดตามผม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปหน้านี่ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งแปลง ที่ประสบผลสำเร็จ ครับ อย่างมหาศาลครับว่ามีหยังที่น่าตื่นเต้นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดที่ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีครับ